เส้นงอขา เส้นมันอักเสบเฉยๆ
ฉันก็ว่าปวดอยู่เนาะ
ไม่ใช่กระดูกทับเส้นแล้วมันเป็นเส้น
มันปวดอยู่นอกๆพูดกับแม่ก็พูด
ก็ ป้าปล่อยที เนี่ยเจ็บไหม
มันก็ตึงตรงนี้
มาไกลด้วย พุทธไทยสงฆ์นี่ไม่เคยไปเลย
เลยบุรีรัมย์ไป60 กว่ากิโล ติดเขตมหาสารคาม
แต่หมออยู่ห้วยแถลง
อืม
หมออยู่ 226เนาะ
ห้วยแถลง
ไหนว่าสูงเนิน
หมออยู่เส้น 226
สูงเนินในบ้านเมีย
เอา
บ้านจริงๆอยู่ห้วยแถลงใกล้ๆกันนั่นแหละ
คนแถวบ้านมาอยู่เยอะ
อ๋อเหรอทำไมหมอไปเปิดอยู่สูงเนินหนูนึกว่าหมอ
บ้านเมียไงบ้านแฟนอยู่สูงเนิน ก็เราเป็นคนอีสานเวลาแต่งงานก็ต้องไปอยู่บ้านแฟนใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก็ต้องเปิดที่สูงเนินไง
คนที่บ้านก็มีผัวมีลูกอยู่บ้านฉันก็มีแถวห้วยแถลงหินโคนหินดาดอะไร
อยู่หินดาดไอ้ลุงประดู
เออนั่นแหละนั่นแหละเขาไปอยู่มีผัวอยู่ที่บ้าน
เอาเหรอ
ผัวก็ตายแล้วเขาไปอยู่นั่นแหละ หินโคนหินดาด
ดูสิไหนมันจะหายไหม
ไม่หาย
ก็ต้องดึงให้มันหลุด
ตึงมากจริงๆนะ
เอา พีเอสสองที่เลยนะ
โคนขาถึงข้อนะมันตึงมากมวย
เพราะบ้านน่าจะเป็นพีเอสที่เชดี ไหน หายไหม ไหนดูสิ สิ่งที่เราต้องการนี่ งอขา นี่โอ้
เนี่ย ใช่ไหม
ออกแล้ว
เออ
ไม่ทับแล้ว
เป๊ะเลย
แน่นอน
ตรงนิ้วสองนิ้วมันก็เป็นแต่ขาหัก
ได้แต่ดีขึ้นแล้วเนี่ย
พื้นเท้าน่ะมันถึงพื้นคอน
ใช้ได้
เลย
พุทธไทยสงฆ์เราก็หายได้
นะ